อัปเดตฝักบัวครึ่งปีผ่านไปยังใช้ได้ดีอยู่นะอันนี้ อันใหญ่เท่าหน้า แล้วก็มีโหมด Jet ข้างบนด้วยค่ะ ถึงแม้จะรีวิวฝักบัวมามากมายนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังยืนหนึ่งใช้จริงอยู่ทุกวันในห้องนอนนะคะ ห้องอาบน้ำในห้องนอนเนาะก็เป็นห้องที่อาบน้ำทุกวันอะก็ยังใช้อันนี้
ข้อดีเลยคือมันหน้ากว้างมากค่ะ อาบแล้วแบบสะใจอะโดนน้ำเยอะ แล้วก็มีหลายโหมดนะคะ นี่เป็นฟูฟูก็ได้แบบนี้ แต่ว่าโหมดที่เด็ดที่สุดคือ <laughs> อันนี้ <laughs> ฉีดล้างห้องน้ำอะไรแบบนี้ได้เลยแม่ คือถ้ามันมีเศษสบงสบู่ตามซอกตามตามมุมอะไรเงี้ย ก็ฉีดไปค่ะ ตามท่อตามอะไร ไล่เศษสกปรกได้ดีมาก แค่กดปุ่มนะคะ เนี่ย กดปุ่มมันก็จะออกมาน้ำแรงเบอร์นี้เลยค่ะ แล้วเขามีแบบเป็นเซตด้วยนะคะ ก็จะมีตัวขาตั้งเนอะแล้วก็สายนะคะ จะสั่งเป็นเซตก็ได้หรือว่าสั่งแต่หัวก็ได้ค่ะ
ต่อเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยนะคะ ของเราก็ต่อจากเครื่องทำน้ำอุ่นเลย ใช้ดีมากแม่ใช้มาครึ่งปีแล้วจริง อันนี้มารีวิวซ้ำให้อีกทีนะคะ ใครสนใจก็กดไปได้เลย